สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ครับวันนี้นะครับอ่าสินค้านะครับเหลือไม่เยอะแล้วครับผมเหลือไม่เยอะนะครับมาอัปเดต ให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับอ่าผู้ที่สนใจในสินค้ามือสองนะครับ อ่าได้รับชมนะครับผม อ่าตอนนี้ power amp เหลือหนึ่งแท่นนะครับผมเหลือหนึ่งแท่นนะครับผมเป็น power amp เอ็น ที เอส นะครับเป็นรุ่น ซี เอส ห้าพัน นะครับผมตัวนี้ แรงนะครับหม้อแปลงใหญ่ครับน้ำหนักประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับผม ขับ สิบแปด นิ้วนะครับผมข้างละ สามถึงสี่ ดอกสบายๆนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทครับผม อ่าพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ครับต่อไปนะครับผมต่อไปหรืออ่าเป็น Equalizer สาครนะครับผม Equalizer สาครนะครับผมตัวนี้นะครับอ่าของใหม่นะครับ ของใหม่อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับผมอ่าราคามือสองนะครับขายอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับอ่าสภาพนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผม แล้วก็นะครับเพราะสามทางครับผมตัวนี้แรงมากครับอ่าใช้ เอาไปใช้งาน demo หรือว่างานแข่งงานโชว์นี่ตัวนี้โอ้ตอบโจทย์เลยครับ ครับแต่นิดๆนะครับผมตัวนี้ครับ แรงจริงครับตัวนี้ครับ ครับของใหม่นะครับสอบถามโรงงานนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่าราคามือสองนะครับอ่าจัดไปนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับตัวนี้ นี่ครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดเลยนะครับ นี่ครับทั้งสองตัวนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า ครับผม ครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ อ่าต่อไปครับผมต่อไปมาเป็นตู้บ้างครับผมตัวนี้ ครับตู้มาตินนะครับผมตู้มาตินครับตัวนี้สวยๆครับนี่ ครับเป็นงานโรงงานนะครับตัวนี้สวยมากครับ โหไส้ไส้ในนี้ถักทียิบนะครับครับพอดอกออกจะเห็นนะครับตัวนี้ ครับผมพร้อมดอก Challenger นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อ่าตัวนี้ดอกดอกตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับดอกละ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมอ่าจะมีตำหนินิดหน่อยเดี๋ยว ครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนิดอกนี้นะครับผม ครับสำหรับตู้ใบนี้นะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มงานโรงงานนะครับติดโลโก้ เจ บี แอล นะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทครับผม ครับต่อไปเป็นตู้ สิบแปด นิ้ว ซี โฟร์ นะครับของ East Audio นะครับตัวนี้ ครับสิบ สิบแปด นิ้วนะครับผมสิบแปด นิ้วนะครับ East Audio ครับตัวนี้ ครับ ครับเป็นรุ่น ซี โฟร์ นะครับผม อ่าตัวนี้พิเศษนะครับอ่ามีเบ้าเสียบมีเบ้าเสียบมาด้วยนะครับ ครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ครับรับเองมีค่าน้ำมันให้ครับอ่าช่วยค่าน้ำมันนะครับสำหรับท่านที่อยู่ไกลนะครับผม ขับรถได้นิดหน่อยครับผมต่อไปครับผมต่อไป ตู้ ทู เค ครับผมตู้ ทู เค นะครับ ตู้ ทู เค สิบแปด นิ้วนะครับเนี่ยตะแกรงปั๊มนะครับ ครับตัวนี้ครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจจริงนะครับอ่าสอบถามราคาต่อรองได้ครับอ่าตัวไหนลดได้ลดให้แน่นอนครับผม ครับผมแล้วก็ถัดมาครับถัดมาเป็นตู้เทอร์โบหน้าโค้งนะครับเทอร์โบหน้าโค้งขอบเหล็กครับผมเทอร์โบหน้าโค้งขอบเหล็กเพจหลังสวยๆนะครับตัวนี้ครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้มีเข้ามาหกใบนะครับ ผมอีกสองใบ อ่าผมว่าจะไปเอาวันนี้แหละครับอ่ามีเข้ามาหกใบเด้อครับ ตู้เทอร์โบครับผมเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ ผม ตัวไอตัวนี้เป็นขนาดห้าสิบสี่ แปดสิบแล้วก็เจ็ดสิบสองนะครับ ตัวนี้ครับ ครับขนาดกำลังพอเหมาะครับ ผม ขอบเหล็กสวยๆครับตัวนี้ ครับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ เปิดราคาเดียวกันไปเลยครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับราคา ยั่วๆแล้วครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูดอกครับ ผมดอกนะครับ อ่าดอกสิบแปดนิ้วนะครับ ที่ว่า สองพัน สองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ผมตำหนินะครับตำหนิจะเป็นอย่างนี้เด้อ ครับผมตำหนิจะมีนะครับมีมีรอยปาดตรงโครงนะครับ ผมแต่ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ อ่านอกนั้นเดิมๆหมดครับเดิมหมดไว้เดิมนะครับ ครับไว้เดิมหมวกไม่เคยไม่ไม่เคยซ่อมนะครับ ผมอ่าแต่ตำหนิ อ่ามีมีอ่ารอยปาดตรงโครงมานะครับ ทุกดอกเลยครับเหมือนกันทุกดอกครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่า อ่าเขา ปาดมาทำไมเนาะ ครับผมอ่า ครับถ้ารับเองนะครับ รับเองครับดอกละ สองพัน บาทครับรับเองดอกละ สองพัน บาทครับ พร้อมส่ง สองพันสองร้อย บาทนะครับ ผม อ่าพิเศษสำหรับท่านที่มารับเองเด้อครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมสุดท้าย หม้อดึงไฟเจริญสุขครับผมหม้อดึงไฟเจริญสุขห้าสิบแอมป์นะครับ ครับหม้อดึงไฟเจริญสุขห้าสิบแอมป์นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สภาพก็ อ่าใช้ได้ครับผมด้านหลังก็ยังอยู่ครบนะครับนี่สวยๆ ครับผม ครับพร้อมใช้งานนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ตัวนี้ ครับผม ครับผมสินค้านะครับ ก็เหลืออยู่ แค่นี้แหละครับเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับ ผมครับผมถ้ามีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขับมาอัปเดตนะครับมา อ่าแจ้งชี้แจงให้นะครับ ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับว่า ครับผมมี สินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับ ผมอ่าวันนี้นะครับ สินค้าเหลือไม่เยอะครับ ผม ครับท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า ครับ ครับหรือจะเข้ามาชมที่ร้านนะครับ ผมร้านอยู่ ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับ ผมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมสวัสดีครับ